รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญทีเดียวนะครับก็คือดาวพระราหูจะมีกำลังสูงสุดนะซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะตั้งแต่ช่วง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะร่วมกับดาวพระเกตนะซึ่งในตำนานเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตเนี่ยมีร่างเดียวกันแล้วโดนพระอินทร์ขว้างจักรไปตัดออกนะทำให้ท่อนบนกลายเป็นพระราหูท่อนล่างกลายเป็นดาวพระเกตนะและช่วง ยี่สิบหก กุมภาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษาเนี่ยนะฉะนั้นก็เป็นเดือนมีนาทั้งเดือนเนี่ยดาวพระราหูกับดาวพระเกตจะโคจรร่วมกันนะพอร่วมกันเสร็จเนี่ยดาวพระเกตเองก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาก็ไปเร่งให้ราหูเนี่ยมีกำลังมากมีฤทธิ์มากนะฉะนั้นในเดือนนี้ นะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลายๆคนเลยเปลี่ยนระดับชีวิตเลยว่าวัดกันเลยว่าปีนี้จะดีจะร้ายอยู่ที่เดือนมีนาคมนี่แหละถ้าใครมีแนวโน้มที่จะดีแปลว่าตลอดทั้งปีนี้ดีแน่นอนแล้วนะแต่ถ้าใครมีแนวโน้มจะแย่โอ้โหต้องต้องแก้ไขเลยโดยด่วนนะโดยจะมีจังหวะของดาวย้ายเนี่ยนะครับสี่จังหวะ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนวันที่สามดาวพระพุธเสริฐนะดาวพระพุธโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการค้าการเจรจานะใครกำลังจะไปเจรจาใครจะไปสื่อสารก็อาศัยการโน้มน้าวให้ดีแล้วกันนะครับช่วงที่สองวันที่เก้านะดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยเสริฐอีกเหมือนกันเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระศุกร์ก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของโลกิยะต่างๆนะ ช่วงกลางเดือนนะ วันที่สิบสี่มีดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์ก็เป็นต้นกำเนิดนะเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นต้นกำเนิดนะแล้วย้ายเข้าไปเจอกับดาวพระราหูดาวพระเกตอีกโอ้โห ตั้งแต่สิบห้ามีนาเป็นต้นไปเนี่ยนะแรงเลย ดาวพระราหูจะมีฤทธิ์มากมีกำลังมากนะบางคนจะวุ่นวายกันเริ่มตั้งแต่กลางเดือนนี่แหละนะจะรู้เลยว่าจะอยู่หรือไปจะดีไม่ดีอย่างนี้นะพอวันที่สิบห้าก็ดาวอังคารย้ายอีกนะครับเนี่ยมีจังหวะดาวย้ายหลายดวงนะแล้วพอช่วงปลายเดือนยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธจะพักองศาแต่พักช่วงสั้นๆนะพักประมาณสองสัปดาห์นะใครจะมีการเจรจาสิ่งใดใครจะสื่อสารอะไรพยายามทำให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ซึ่งอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วนะ ดาวพระราหูมีกำลังมากนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ท้ายคลิปนี้ก็ไปดูกันด้วยใครยังไม่ได้ดูนะแล้วสิ่งที่อาจารย์ดูนี้เป็นดูแบบลัคนานะครับใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็ไปพิมพ์ใต้คลิปต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้ห้าอย่างนะถึงจะผูกออกมาเป็นลัคนาได้ถ้าใช้เป็นราศีมันจะไม่แม่นยำนะอย่าไปดูราศีเพราะราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่กับเดือนนะมันจะมีความแม่นยำสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะอ่ะคราวนี้ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็วลัคนามังกรมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ชาวลัคนามังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์นะตอนนี้ดาวพระเสาร์ก็โคจรอยู่ที่ภพการเงินนะเชื่อว่าตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะชาวมังกรเนี่ยเป็นปีที่สร้างเงินเป็นปีที่จิตใจมุ่งมั่นกับการหาเงินนะแล้วก็เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากนะการเงินจะมาจากทุกทิศทุกทางจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะแต่มีเงื่อนไขจะต้องทำด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ราหูมีกำลังมากอยู่ที่เรือนสหัชชะนะสัจชะหมายถึงการเดินทางการเดินทางระยะสั้นนะอาจารย์แนะนำนะชาวลัคนามังกรเนี่ย ต้องเดินทางแสวงบุญแล้วมันจะเกิดสิ่งที่เกื้อกูลดวงชะตาแบบพลิกชะตาเลยนะเพราะในเดือนมีนาคมนี้นะตั้งแต่สามมีนาคมเป็นต้นไป ดาวพระพุธนะเดินหน้าอย่างรวดเร็วดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนสุภะนะ เซิร์ช เข้าสู่เรือนสัจชะนี่ฉะนั้น การเจรจาการสื่อสารการอธิษฐานขอพรเนี่ยนะ มันจะสำเร็จสมปรารถนา นะเพราะมีดาวพระเกตร่วมด้วยนะฉะนั้นชาวลัคนามังกรอยากให้ชีวิตดีเดินทางแสวงบุญด้วยสวดมนต์กับอาจารย์สวดมนต์วันพระอะไรต่างๆนานาจะยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจการค้า จะต้องพบปะลูกค้าพูดคุยกับลูกค้าเยี่ยมเยือนลูกค้านะพูดคุยพูดเจรจาอย่างนี้นะถึงจะได้รับการสนับสนุนได้ดีนะครับ ตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนปุตตะและเป็นเจ้าเรือนการงาน เสิร์ชลุดหน้าอย่างรวดเร็วนะเข้าสู่เรือนการเงินของชาวลัคนามังกรนะอันนี้ดีมากเลยโดดเด่นเลยนะคือใครที่มุมานะมุ่งมั่นทำงานหาเงินต่างๆนานามีอาชีพหลักอาชีพรองอาชีพเสริมเงินก็จะมาจากทุกทิศทุกทาง และยิ่งไปกว่านั้นเงินจากการเสี่ยงโชคนะจะยิ่งโดดเด่นเลยนะเพราะว่า คือดาวอังคารเนี่ยนะ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่สิบห้าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินอีกโอ้โห อันนี้นะเป็นอุจจาภิมุขด้วยจะส่งผลดีเรื่องการเงินนะให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยนะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่พิเศษนะใครยังไม่มีโปรแกรมรีบวางโปรแกรมของตัวเอง เดินทางแสวงบุญเสริมดวงเสริมวาสนาบารมีจะมีโชคลาภทางการเงินโชคลาภจากการเดินทางนะตรงเนี้ยมันจะส่งผลให้การเสี่ยงโชคโชคลาภดีนะมีความสำเร็จสมปรารถนานะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองทางการเงินดีมากทีเดียวนะแล้วใครที่ทำงานด้านออนไลน์ใครที่ทำงาน สื่อสารอย่างเงี้ยนะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพที่สี่เป็นปทุมเกณฑ์อีกจะส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยนะครับแล้วก็ ช่วงปลายเดือนนะวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นต้นไปใครที่อยากจะเจรจาสื่อสารทำอะไรก็แล้วแต่นะทำให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเนื่องจากดาวพระพุธจะเดินถอยหลังพักองศานะ แต่การเดินถอยหลังพักองศาเนี่ยนะ จะส่งผลดีคือชาวลัคนามังกรจะคลี่คลายจากความวุ่นจะสบายใจมากขึ้นจากที่ต้องฟิตทำงานนู่นนี่นั่นพอช่วงปลายเดือนนี่โล่งใจสบายใจมีเงินใช้ก้อนโตและสบายแล้วนะไม่ต้องดิ้นรนมากอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะ สาม หก แปด เก้า หนึ่ง หนังสือบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์สำหรับสายมูเตลูโดยเฉพาะมีทั้งมนต์พระปริตรและมนต์คาถาเสกสรรเป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏิจักรวาลชอบฟังที่สุดมีพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขเมื่อได้สวดแล้วกลับมีรัศมีกายต่ออายุไขที่เป็นทิพย์ยืนยาวถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเป็นบทสวดสำหรับแก้เคราะห์ต่ออายุไขใครที่มีทุกข์หนักชีวิตติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายทำอะไรไม่ขึ้นมีอุปสรรคในชีวิตเยอะศัตรูปองร้ายปัญหาคดีความปัญหาจากเคราะห์กรรมต่างๆในหนังสือสวดมนต์นี้มี คิว อาร์ Code ให้สแกนฟังเสียงสวดนำและสวดตามมีทั้งบทสั้นและบทยาวตามเวลาที่เราสะดวกถ้ายังไม่ได้สวดสแกนเปิดเสียงสวดให้เป็นมงคลทั่วบริเวณหากใครป่วยหนักสวดไม่ไหวก็สแกนเสียงสวดเปิดให้เป็นมงคลแก้เคราะห์อานิสงส์เหนือประมาณพร้อมพิธีกรรมที่สำคัญเสริมดวงเร่งให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนามีขั้นตอนการเตรียมเครื่องบวงสรวงมีบทพูดขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอถอดถอนสัญญกรรมด้วยวิธีการที่ถูกต้องสำลิดผลวิธีอุทิศบุญที่ถูกต้องวิธีกรวดน้ำวิธีเบิกบุญมาใช้แก้ปัญหาการทำเทวตาพีการลาพระพุทธภูมิเพื่อเสริมดวงให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง หนังสือสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่ หนังสือมงคลที่ควรมีทุกบ้าน ของขวัญอันล้ำค่าทรงคุณค่าแก่ผู้รับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Line at Open Down ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ